บริษัท เดอร์มาลิง จำกัดผู้แทนจำหน่ายสินค้าเวชสำอางและกลุ่มผลิตภัณฑ์เพื่อความงามที่หลากหลายด้วยคอนเซปต์นวัตกรรมเพื่อชีวิตที่ดีกว่า จัดงานแถลงข่าวเปิดตัวเป็นผู้แทนจัดจำหน่ายโบท็อกซ์จากเกาหลีภายใต้แบรนด์ HUTOX อย่างเป็นทางการเพียงผู้เดียวในประเทศไทย ทางด้านของคุณวรพงศ์ พืชนไพบูลย์ ประธานกรรมการบริหาร เดอร์มาลิง ได้กล่าวเสริมเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของ HUTOX ว่า HUTOX หรือที่หลายคนรู้จักในนามโบส้ม โดดเด่นเรื่องของการจัดการริ้วรอยบนใบหน้า โดยเฉพาะครึ่งหน้าส่วนบน เช่น รอยย่นระหว่างคิ้ว รอยตีนกา รอยย่นรอบดวงตา และริ้วรอยบริเวณหน้าผาก และไม่เพียงเรื่องของความงามแค่นั้น HUTOX ยังสามารถใช้ในการยกกระชับกรอบหน้า ใช้กับการลดขนาดกล้ามเนื้อ การเกร็งตัวของกล้ามเนื้อ การลดเหงื่อบริเวณที่ต่างๆ หรือใช้ร่วมกับแพทย์เฉพาะทาง เพื่อลดเหงื่อบริเวณจุดซ่อนเร้นได้อีกด้วยครับ
ก็ต้องบอกว่า อ่าจริงๆอ่าโบท็อกเนี่ยจริงๆมันก็มีหลากหลายแบรนด์ในเมืองไทยใช่ไหมครับที่เราตัดสินใจเลือกแบรนด์นี้ HUTOX เนี่ยเพราะว่าด้วยอ่าความบริสุทธิ์ของมันเนี่ยนะครับบริสุทธิ์ถึง เก้าสิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งความหมายก็คือว่าถ้าบริสุทธิ์สูงเนี่ยโอกาสที่คนไข้หรือผู้ที่รับบริการเนี่ยจะดื้อยาเนี่ยโอกาสก็จะต่ำแล้วก็ผลในการเห็นผลมันก็จะระยะยาวขึ้นนะครับดังนั้นก็คือเป็นข้อดีของผู้บริโภคนะครับที่จะได้ใช้ของดีแล้วก็ราคาที่ทุกคนสามารถเอื้อมถึงได้ง่ายนะครับซึ่งตรงนี้สามารถทุกคนสามารถจะรับบริการได้โดยไม่มีข้อจำกัดเรื่องของราคาครับ
ครับก็ในเรื่องของการตลาดนะครับผมก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับก็ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยโบท็อกซ์เนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องใหม่นะครับไม่ได้ไม่ได้เป็นเรื่องใหม่คือจริงๆเนี่ยโบท็อกซ์เนี่ยที่สาวๆชอบไปฉีดกันที่คลินิกอะนะครับก็ก็คือรู้กันดีอยู่แล้วใช่ไหมครับว่าว่าว่าเอ่อมันเป็นอะไรนะครับก็จะช่วยในเรื่องของการลดริ้วรอยนะครับแล้วก็ช่วยในเรื่องของให้หน้าเรียวนะครับผมแล้วก็ทำให้หน้าดูเด็กขึ้นนะครับผมโอเคก็
ได้ ใช่
เอ่อทีนี้เนี่ยในการในการทำตลาดนะครับผมก็คือเราเนี่ยปกติบริษัทเราเนี่ยก็จะมุ่งเน้นไปในเรื่องของการทำตลาดที่เอ่อส่งตรงถึงผู้บริโภคเลยนะครับผมให้ผู้บริโภคเนี่ยรับรู้ว่านะครับว่า
การตลาด อืม
HUTOX เนี่ยมีความบริสุทธิ์ยังไง
อืม
นะครับผมแล้วก็ฉีดแล้วปุ๊บเนี่ยคือเห็นผลเร็วนะครับผมแล้วก็ตอบโจทย์สำหรับคนไทยนะครับวัยรุ่น
ยุคสมัยใหม่ที่ความเร่งรีบเนี่ยครับอืม
ใช่ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
ก็คือคุณว่าจะขยายความว่าก็คือเราไม่ใช่แค่ทำตลาดกับหมอผู้ฉีดโดยตรงอย่างเดียวแล้วคือเราทำตลาดถึงผู้บริโภคที่เป็น end user ด้วย
ครับ
เพราะว่าหนึ่งในหลักการของอันนี้เขาเรียกว่า business to business บางทีหมออ่ะอาจจะเอ๊ะสินค้ายังไม่ดังเนี่ยครับเขาอาจจะยังไม่มั่นใจว่าจะมีลูกค้ามาหรือเปล่าแต่เราที่เป็นผู้นำเข้าเราก็ทำการตลาดเนี่ยเราจะต้องสื่อสารไปถึงผู้บริโภค
ครับ
end user ด้วยว่า แบรนด์นี้มันดียังไง มีข้อดียังไงฉีดแล้วมันแตกต่างจากท้องตลาดยังไง
ครับ
หมอที่เลือกซื้อเลือกใช้แบรนด์นี้เขาก็จะมั่นใจว่ามีผู้บริโภคมีผู้บริโภคที่ต้องการจะใช้แบรนด์เราจริงๆ
ครับ ครับ
ทีนี้ในเรื่องของ
โอเคครับคือคือการเลือกโบท็อกซ์ให้ปลอดภัยนะครับจริงๆไม่ยากเลยนะครับสิ่งแรกเลยนะครับก็คือจะจะต้องเลือกคลินิกหรือสถานพยาบาลที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับที่มี
ก่อนอันดับหนึ่งอันดับแรก
ใช่ครับอันดับหนึ่งเลยนะครับอันดับที่สองเนี่ยก็คือว่าในเรื่องของจรรยาบรรณแพทย์นะครับเราก็ต้องดูว่าคุณหมอเนี่ยที่เราไปรับบริการเนี่ยคือมีจรรยาแพทย์จรรยาบรรณแพทย์หรือเปล่านะครับผมแล้วก็คือข้อที่สามนะครับก็คือในการเลือกการใช้โบท็อกซ์เนาะเพราะว่าโบท็อกซ์จริงๆแล้วเนี่ยหัวใจสำคัญของโบท็อกซ์หรือว่าโบ
อืม
botulinum toxin นะครับผมก็คือจะจะอยู่ในเรื่องของการของการเก็บรักษาด้วย
อืม
ซึ่งตรงนี้ก็คือจะต้องอยู่ในจรรยาบรรณของเวชกรรมคลินิกด้วยนะครับก็คือการเก็บรักษานี่ก็ต้องถูกต้องด้วย
อืม อืม
นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยที่สำคัญเลยนะครับการเลือกโบท็อกซ์นะครับผมก็คือเราจะต้องดูในเรื่องของความเชี่ยวชาญของคุณหมอเป็นหลักด้วย
อืม
นะครับอืม
อ่าคือของเราก็จะมีระบบการสแกน
ครับ
นะครับว่าอ่าตัวโบท็อกที่อยู่ที่คลินิกเนี่ยเป็นของแท้แน่นอนที่ส่งตรงมาจากเกาหลีนำเข้าถูกต้องมีทะเบียนมีอย.เพราะว่าอ่าผู้บริโภคสามารถไปเช็คสแกนได้จากข้างขวดนะครับว่าตรงนี้เป็นของแท้ถูกต้องจากบริษัท ตรงนี้ก็ให้ผู้บริโภคมั่นใจได้ว่าเป็นยาแท้นะครับไม่ใช่ยาที่อ่าอาจจะนำเข้าไม่ถูกต้องหรือไม่ได้มาตรฐาน
ไม่ได้มาตรฐาน ใช่ใช่ครับ
ตรงนี้คือความมั่นใจที่ผู้บริโภคมั่นใจนะครับ
ครับก็เอ่ออนาคตใช่ไหมครับผมก็คือจริงๆแล้วเนี่ยบริษัทเราเนี่ยเปิดมาสิบห้าปีแล้วนะครับผมคือจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นความต้องการที่คือเขาเรียกว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบดูแลตัวเองอยู่แล้วนะครับผมเป็นเป็นสิ่งที่ผมชอบมากๆนะครับแล้วก็คือหัวใจสำคัญของบริษัท
อืม ใช่
เดอร์มาลิงค์ เรานะครับผมคือเรามุ่งเน้นในเรื่องของการนำเข้าหรือการเฟ้นหาผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดจากทั่วโลกนะครับผมมานำส่งให้กับคุณหมอในคลินิกทั่วประเทศหรือการนำส่งกับนำส่งสินค้าดีๆพวกนี้นะครับผมให้กับผู้บริโภคต่อไป
ใช่ ใช่
นะครับหัวใจสำคัญของเราเนี่ยอนาคตของเราเลยก็คือว่าเราเนี่ยจะพยายามเฟ้นหาสิ่งที่ดีที่สุดที่ทำให้นะครับทุกคนนะครับ
แล้วก็เป็นนวัตกรรมใหม่ๆเทคโนโลยีใหม่อย่างปีที่แล้วเนี่ยเราก็เพิ่งเปิดตัว
มีผิวที่สวย นะ ครับ
Meso Filler ที่เป็น Intimate Area ฉีดเฉพาะจุดของผู้หญิงแล้วก็ผู้ชาย
ใช่ใช่ซึ่งเราเป็นแบรนด์เดียวครับผม
ซึ่งเป็นแบรนด์เดียวที่ผ่านอย.ในเมืองไทยอย่างเงี้ยครับ
ครับ
อย่างปีนี้ก็เปิดตัวใหม่ HUTOX ซึ่งเป็นแบรนด์โบท็อกเกาหลีที่ Purify หรือบริสุทธิ์ที่สุดในแบรนด์เกาหลีทั้งหมด จะเห็นว่าเวลาเราเลือกสรรสินค้าเนี่ยจะเป็นสินค้าที่ต้องต้องเป็นที่หนึ่ง
ครับ
ต้องมีคุณภาพดีนะครับ ดังนั้นนี่คือหัวใจของบริษัทเรา
ใช่
ดังนั้นอนาคตก็จะมีสินค้าที่ดีๆอีก แต่อันนี้ขออุบไว้ก่อนว่ามีอะไรบ้างอ่านะครับ
<laughs> ครับนะครับโอเคครับ
ครับ
คือเอ่อ HUTOX นะครับก็มาแล้วนะครับมามาถึงประเทศไทยแล้วนะครับซึ่งการขออย.ของเราเนี่ยเราขอกันมานานถึงห้าปี
ใช่
นะครับแล้วก็เอ่อเอ่ออยากจะฝากนะครับผมว่าการเลือกการฉีดโบท็อกซ์นะครับผมก็ต้องเลือกอย่างที่บอกไปก็คือว่า
จริงๆต้องเลือกถึงบริษัทที่ผลิตเลยด้วยซ้ำ
เลือก ใช่ใช่ครับ
จริงๆ HUTOX เนี่ยเกิดจากบริษัท Huon Biopharma ซึ่ง ก่อตั้งกิจการมาแล้ว หกสิบ ปีนะครับมีโรงงานอยู่ที่อเมริกาด้วย
ใช่ครับ
ซึ่งเป็นบริษัทยาที่ยักษ์ใหญ่หนึ่งในห้าของเกาหลี ดังนั้นมั่นใจได้เลยว่าคุณภาพของยาจากบริษัทนี้เนี่ยมาตรฐานระดับสากลนะครับ
ครับ
แล้วก็เชื้อ
อืม
toxin ที่ใช้ใน HUTOX เอส อาร์ ฮู ศูนย์หนึ่งสี่ เนี่ยเป็นเชื้อที่ทาง อ่า ฮูออนเนี่ยผลิตและก็วิจัยพัฒนาเอง ดังนั้นเลยมั่นใจได้ว่าตัว
อืม
toxin หรือตัว HUTOX ที่ฉีดเนี่ยมีคุณภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน
ใช่ ใช่ครับ แล้วก็อยากจะฝากนะครับผมกับการที่ใช้บริการฉีดโบท็อกซ์เนาะ ก็คือก็อยากจะให้ผู้บริโภคทุกท่านนะครับ
อืม
ฉีดกับคุณหมอที่มีผู้ที่มีความเชี่ยวชาญ
ครับ
นะครับ แล้วก็เลือกคลินิกที่มีความเอ่อเชี่ยวชาญ มีเลือกคลินิกที่เขาเรียกว่าอะไรนะ เลือกคลินิกที่เอ่อมีมาตรฐานที่ดีนะครับผม
มีมาตรฐาน
เพราะว่าคือใบหน้าเราเนี่ยเวลาฉีดอะไรเข้าไปที่ผิวหน้าแล้วเนี่ยเราก็ต้องเลือกสิ่งที่ดี
ไปได้เนียวถูกไหมเรา
ใช่ ใช่ก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีให้กับให้กับใบหน้าเราด้วยนะครับผม
ใช่
ซึ่งก็ฝาก HUTOX ไว้ด้วยนะครับ